เพื่อนๆอยากรู้กันไหมครับว่ารถมือสองรุ่นไหนราคาแข็งที่สุดในท้องตลาดช่วงนี้นะฮะมันคือรุ่นอะไรยี่ห้ออะไร วันนี้ผมจะพาไปถามเพื่อนๆของผมนะฮะที่อยู่ในชมรมรถสวยกาญจนา ชมรมที่มีเหล่าผู้ประกอบการหรือเจ้าของเต็นท์รถชื่อดัง ในย่านถนนกาญจนาภิเษกเป็นชมรมที่มีรถยนต์มือสองในมือมากที่สุดในประเทศไทย เราไปฟังคำตอบจากพวกเขากันเลย รถมือสองในสายตาพี่รุ่นไหนยี่ห้อไหนที่ราคาแข็งที่สุดครับ
สำหรับผมนะ ผมว่า Toyota Fortuner ผมว่าตั้งแต่ปี 15 ขึ้นไปอ่ะ แข็งหมด
ยกให้เป็นตระกูล Mercedes-Benz เป็น CLS พวกตระกูล 53 ปี 20 ขึ้นมา
โอเค
ครับผม
ได้เลย
Fortuner เลยครับ ทุกโฉมเลยครับ ตั้งแต่ตัว gen แรกเลยจน gen ล่าสุด ผมการันตีว่าราคาแข็งที่สุด
ผมว่าจะเป็นแคมรี่ครับโฉมปัจจุบันครับ ก็ 19 ขึ้นไปครับ
โตต้าฟอร์จูเนอร์เอาโฉมปัจจุบันก็ได้ครับ Legender อย่างเงี้ยโอ้โหแข็งโบ๊ก
Toyota Fortuner โฉมปัจจุบัน
โฉมปัจจุบันนะฮะ
ใช่แข็งโป๊ก
Fortuner Legender ไม่มีลง
ตอนนี้ก็ต้องเป็น Fortuner เป็น Legender หรือ GR Sport
ผมว่าวันนี้อาจจะเป็น Toyota Fortuner ป่ะโฉมนะก็เป็นปี 15 ขึ้นมา
และนั่นก็คือคำตอบจากเพื่อนๆของผมนะ ที่อยู่ในชมรมรถสวยกาญจนานะ บรรดาเหล่าผู้ประกอบการเต็นท์รถชื่อดังที่อยู่บนถนนกาญจนาภิเษกย่านที่มีรถยนต์มือสองมากที่สุดในประเทศไทยนะฮะไม่รู้ว่าคำตอบจะตรงใจกับเพื่อนๆบ้างหรือเปล่านะฮะแล้วสำหรับเพื่อนๆล่ะครับ รถยนต์มือสองที่ราคาแข็งที่สุดในสายตาเพื่อนๆ คือรุ่นไหนพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย ด้านล่างนี้นะครับ